พี่น้องเกษตรกรอาจจะสงสัยครับว่าเฮ้ยใช้ปุ๋ย Join&Coin เนี่ยมันจะทำให้ลดต้นทุนในการผลิตผลผลิตทางการเกษตรของเราได้ยังไง เกษตรกรทุกคนอยากจะรู้ข้อนี้หมดเลยครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆฉุกคิดเนี่ยคำว่าลดต้นทุนของพี่น้องเกษตรกร มันอยู่ที่ราคาปุ๋ยอย่างเดียวหรือเปล่า บางคนอาจจะบอกว่าใช่ บางคนอาจจะบอกว่าไม่ใช่ ถูกต้องครับ ในตัวผมเองเนี่ยความคิดของผมคือไม่ใช่ครับคำว่าลดต้นทุนของพี่น้องเกษตรกรไม่ใช่ราคาปุ๋ยว่าปุ๋ยกอถูกกว่าปุ๋ยขอ ปุ๋ยขอถูกกว่าปุ๋ยงอ ปุ๋ยที่ถูกที่สุดคือการลดต้นทุนที่ดีที่สุดไม่ใช่ครับ เพราะเป้าหมายของเกษตรกรไม่ใช่หาปุ๋ยที่ถูกที่สุด แต่ทำยังไงก็ได้ให้ผลผลิตของเรา มันได้มากที่สุด แล้วเมื่อเราเอารายได้ที่เราได้จากการขายสินค้าทางการเกษตร เอามาหักลบกลบหนี้กับรายจ่าย เพื่อบำรุงต้นไม้ทั้งหมดทั้งฤดูกาลเอามาหักลบกลบหนี้กันแล้ว วิธีการไหนมียอดเงินคงเหลือมากกว่ากัน วิธีนั้นคือการลดต้นทุนของเกษตรกรที่ถูกต้องที่สุดครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าใช้ปุ๋ยถูกที่สุด แล้วมันจะลดต้นทุนได้นะฮะบางครั้งการใช้ปุ๋ยถูกที่สุด แต่เราต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม มีรายจ่ายในส่วนอื่นเพิ่มเติม ปุ๋ยที่ถูกที่สุดอาจจะไม่ใช่ถูกที่สุดเสมอไปก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เป้าหมายของเกษตรกรไม่ใช่เฟ้นหาปุ๋ยที่ถูกที่สุด แต่ต้องเฟ้นหาวิธีการที่ one stop service all in one ทีเดียวสุดคุ้ม แล้วคำว่าคุ้มคือให้ผลผลิตได้คุ้มค่าคุ้มราคา หากกบลบหนี้แล้วเหลือกินเหลือใช้มากที่สุดนี่ต่างหากครับ ซึ่งปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยสามารถตอบโจทย์ข้อนี้ได้ครับ ก็เพราะว่าปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบ 14 ธาตุอาหารเลยครับ เพราะฉะนั้นปุ๋ยของ Join&Coin เพียงแค่สูตรเดียวสามารถใช้ได้กับต้นไม้ทุกพืช ทุกวัย ทุกช่วงเวลา มันมีธาตุอาหารครบเพียงพอตามที่ต้นไม้ต้องการ ไม่ต้องแบ่งว่าเอ้ยช่วงนี้ต้องเน้นอันนั้นช่วงนั้นต้องเน้นอันนี้ไอ้กรณีนี้เนี่ยมันเป็นการใช้ปุ๋ยที่สูตรปุ๋ยเขาไม่ได้ครบ 14 ธาตุอาหารตามที่พืชต้องการ เขาถึงต้องเน้นแบ่งอย่างใดอย่างหนึ่งไงครับ แต่ของ Join&Coin all in one ครบจบในสูตรเดียว ยังไม่พอปุ๋ยของ Join&Coin ไม่ใช่เพียงแค่บำรุงต้นอย่างเดียวนะฮะ ยังช่วยปรับสภาพดินด้วย แบบนี้เราก็สามารถที่จะลดปุ๋ยเคมีได้ ลดค่าใช้จ่ายปุ๋ยอินทรีย์ได้ เพราะเราสามารถที่จะสร้างอินทรีย์วัตถุแบบตามธรรมชาติในระบบนิเวศให้กลับมาได้ นอกจากธาตุอาหารครบแล้ว มีอินทรีย์วัตถุแล้วที่เป็นสารอาหารก๊อก2ยังมีจุลินทรีย์ด้วย จุลินทรีย์เนี่ยจะช่วยย่อยอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินเนี่ยให้กลายมาเป็นธาตุอาหารก๊อก3สำหรับต้นไม้ และอินทรีย์วัตถุนี้ยังช่วยปรับสภาพดิน ฆ่าเชื้อโรคในดิน ลดอาการเชื้อโรคเชื้อราครับ เราก็เลยไม่จำเป็นต้องเสียเงินเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องเชื้อโรคเชื้อราอีก ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพิ่ม เพราะจอนคอยมีอยู่แล้ว แคลเซียมโบรอนเหรอ ไม่จำเป็นต้องใส่จอนคอยมีอยู่แล้ว ต้องใส่อันนั้นอันนี้ไม่ต้องสูตรจอนคอยครบอยู่แล้ว นอกจากที่ผมได้พูดมาแล้ว เมื่อเราใช้ปุ๋ยดีมีคุณภาพต้นไม้ก็จะแข็งแรงขึ้น แมลงศัตรูพืชมันก็จะไม่ค่อยมายุ่งกับต้นไม้เราสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันแข็งแรงไงภูมิคุ้มกันเยอะเพื่อเชื้อโรคเชื้อราแมลงศัตรูพืชต่างๆเขาก็จะไม่ค่อยยุ่ง เขาก็จะไปยุ่งส่วนอื่นๆที่มันแข็งแรงไม่เท่าต้นไม้ของเรา แบบนี้ลดราคาค่าใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหาพวกแมลงศัตรูพืชเชื้อโรคเชื้อราได้เยอะอีกเลยเนาะลดต้นทุนไหมครับแบบนี้ ทีนี้ก็เหลือแต่ผลผลิตแหละครับ ผลผลิตเพื่อนๆจะต้องลองทดลองเอง วัดกันหมัดต่อหมัดเลยครับว่าผลผลิตในการทดลองใช้แบบไหนมันจะดีกว่ากัน อันนี้คือในเรื่องของผลผลิตใช่ไหมฮะอันต่อมาคือการซื้อสินค้าในจอนคอยทุกชิ้นมันจะมีคะแนนครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สมัครสมาชิกไว้กับผม เรามีคะแนนครับคะแนนสะสมนี้เอาไว้ปันผลตามแผนการตลาดของจอนคอย ซึ่งแผนการตลาดของจอนคอยเนี่ยเมื่อเราสะสมซ้ายครบ 3,400 คะแนน ขวาครบ 3,400 คะแนน จับคู่จ่ายได้ 1 คู่ 1 รหัสสมาชิกของเรามีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาทต่อ 1 ศูนย์ธุรกิจ แล้ว 3,400 คะแนนนี้นะฮะไม่ใช่ผลงานการซื้อขายของเราแค่คนเดียว แต่มันคือผลงานของทุกคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราครับ ถ้าวันนี้เพื่อนๆอยากจะสร้างรายได้เพิ่ม เพื่อนๆสามารถที่จะนำปุ๋ยที่เราประทับใจเนี่ยไปแนะนำบอกต่อ ไปสมัครสมาชิกให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ สร้างเครือข่ายผู้บริโภคของเราได้ และทุกๆการบริโภคของสมาชิกเครือข่ายผู้บริโภคของเราเนี่ยถือเป็นคะแนนของเราด้วยครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพวันนี้เพื่อนๆซื้อปุ๋ยไปใช่ไหมฮะคะแนนนี้จะสะสมเข้ารหัสสมาชิกของเพื่อน แล้วคะแนนนี้มันจะวิ่งขึ้นมาหาผมด้วยครับ ถือเป็นผลงานของผม ถ้าเกิดฝั่งซ้ายผมครบ 3,400 คะแนน ฝั่งขวาสะสมมาครบ 3,400 คะแนนเมื่อไหร่ จับคู่จ่ายได้ทันที ซึ่งการสะสมนี้นะฮะสะสมตลอดไปครับ ครบเมื่อไหร่ก็จับคู่จ่ายได้เมื่อนั้น เชื่อไหมครับ บางเดือนเนี่ยผมได้ค่าคอมมิชชั่นหรือได้รับเงินคืนกลับมาเนี่ยเหมือนผมได้ซื้อปุ๋ยฟรีเลย เพราะว่าพอผมได้ 1,000 ใช่ไหมผมก็ไปซื้อปุ๋ยได้ 2 กระสอบ เอามาใส่ในแปลงสวนเกษตรของผม ผมไม่ต้องออกตังค์ซื้อปุ๋ยเอง แต่ผมมีปุ๋ยได้ใช้แบบฟรีๆก็เพราะว่าการสะสมค่าคอมมิชชั่นแบบนี้แหละ แถมยังมีเรื่องของโปรโมชั่นด้วยนะฮะ ทั้งลดแลกแจกแถมต่างๆ นานามากมาย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลประโยชน์ใช่ไหมฮะทำให้เกษตรกรเนี่ยได้ลดต้นทุนยิ่งกว่าเดิม ซื้อ 10 กระสอบได้ 1 กระสอบ เราก็หว่านได้มากขึ้น ประหยัดต้นทุนไปไหมฮะแบบนี้ ประหยัดต้นทุน แถมยังสามารถสร้างรายได้รับเงินคืนกลับมาได้อีกด้วย ไม่รู้จะคุ้มยังไงล่ะครับ ถ้าเกิดวันนี้เพื่อนๆยังคิดเห็นว่าผมเนี่ยทำไปเพื่อหวังเพื่อให้เพื่อนๆมาทำธุรกิจกับเรา ผมไม่ได้หวังอย่างนั้นครับ ผมหวังให้เพื่อนๆเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ได้ใช้ปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพในราคาที่ไม่แพง แล้วได้รับรายได้ คุ้มค่ากับรายจ่ายที่เราได้จ่ายมา แถมยังช่วยเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มให้กับเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆสามารถเป็นอย่างตัวผมได้นะฮะที่มีโอกาสได้ใช้ปุ๋ยฟรีเนี่ยเดือนละ 2 กระสอบเป็นอย่างน้อย ที่ผมไม่ต้องควักเนื้อจ่ายตังเองครับ ผมใช้เงินคอมมิชชั่นของจอห์นคอยนี่แหละไปซื้อปุ๋ยของจอห์นคอยเอง มันไม่มีที่ไหนแล้วครับ ที่เปลี่ยนรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับ เพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อ เปลี่ยนทุกๆ สิ่งที่เพื่อนๆจำเป็นต้องใช้ให้กลับมาเป็นรายได้ มีที่จอห์นคอยเท่านั้นแหละครับ ทุกวันนี้เราจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยอยู่แล้ว แทนที่เราจะซื้อแล้วหายไปเลย ซื้อปุ๋ยที่นี่ครับ เรามีโอกาสได้รับรายได้คืนกลับด้วย ลดต้นทุนไหมครับแบบนี้ ลดต้นทุนสุดๆเลย ส่วนใครที่บอกว่าไม่เชื่อว่าใช้ปุ๋ยจอห์นคอยแล้วจะได้ผลลัพธ์ที่ดี ลองเอาไปทดลองดู 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับ ขอให้เพื่อนๆได้ลองใช้แปลงผักแปลงสวนของเพื่อนมาทดลองปุ๋ยนี้ดู และเพื่อนๆจะเห็นความว้าวหลังจากที่ได้ใช้ปุ๋ยนี้อย่าง full set เต็ม steam ครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์สร้างไอเดียสำหรับเพื่อนๆนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิก อยากจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับผมนะครับ ก็เข้ามาทักทายมากับผมได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ